ฮาสิมาพ่นใหม่ครับ ตัวนี้อยู่ในรับประกันผลงานของเฮาเลยครับ เฮารับประกันให้ 1 ปีเต็มครับ ลูกค้าไว้วางใจได้ครับ ตัวนี้ลูกค้าสิบ่เสียเงินจักบาทครับ สูตรนี้ เฮาสิเคลมให้ตลอด 1 ปีเต็มครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับ รับทำสีเฟอร์นิเจอร์ทุกชนิด สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม กับทีมงานปริญญาช่างครับ ช่างแผนสีเฟอร์นิเจอร์ครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพาเอฟซีมาผสมสีสเกิร์ตครับ อันนี้ที่มันเหลืออยู่ครับ มันเหลืออยู่มันใสแล้ว เดี๋ยวเฮามาผสมใหม่ ผมเทใส่กันเรียบร้อย ของที่ต้องใส่ก็จะมีเหลือง ดำ แดงครับ นี่เฮาสิมาพ่นสีสเกิร์ตตัวนี้ครับ ตามมา นี่ครับ สีสเกิร์ตตัวนี้ครับ บ่รู้ว่าแม่บ้านเอาอิหยังไปเช็ดบุครับ ที่นี่มันออกด่างๆ ครับผม เดี๋ยวเฮาสิมาพ่นใหม่ครับ ตัวนี้อยู่ในรับประกันผลงานของเฮาเลยครับ เฮารับประกันให้ 1 ปีเต็มครับ ลูกค้าไว้วางใจได้ครับ ตัวนี้ลูกค้าสิบ่เสียเงินจักบาทครับ สูตรนี้ เฮาสิเคลมให้ตลอด 1 ปีเต็มครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับ รับทำสีเฟอร์นิเจอร์ทุกชนิด มาชมวิธีการผสมเลยครับ ตัวนี้มันสิหนักไปทางน้ำตาลออกดำๆ ครับ เฮาใส่ดำก่อนครับ
มันขาดก็เอามือตบ
ตบด้วยแดงลงไปครับ ตบเหลืองนิดนึง สีสเกิร์ตตัวนี้ สีสเกิร์ตตัวนี้ เฮาไปผสมที่ร้านทีโอเอมาแล้วครับ แต่ว่าลูกค้าเพิ่นบ่พอใจครับ เพิ่นบ่มัก สีมันออกบ่สวย เฮาก็เลยจำเป็นต้องผสมเอา มาเบิ่งครับว่ามันสิเป็นแบบใด นะครับ ส่ำนี้ก็ได้แล้วครับเนี่ย สีออกน้ำตาลไปติดทางดำครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจทำสีเฟอร์ก็ติดต่อมาได้ครับ Facebook แผ่นลาวาหรือว่าที่เพจครับ ทีมงานปริญญาช่าง YouTube คนทำสีเฟอร์ครับสามช่องทางครับ ติดต่อมาได้ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ